ชาร์จเต็มแป๊บเดียวไม่ต้องรอ
การ์ตูนพาซื้อ
เซเว่นมี
นางได้ล่ะ
ว่างไว้บัดนี้นะ หมอนมัน400พุ่นบอก
ผู้นะ
อันนั้นก็300ก็ใช้บ่ได้
ไปซื้ออันบ่ได้วะซื้อเงินกระเป๋า เอ้ย100,000
อันแหละตัวอยู่เทิงชาร์จบ่เข้าก็ชื่อนั่นแหละ
100,000แล้วมันตัวหนึ่งนั่น
อืม
เท่าไหร่ ตัวหนึ่งมัน
กับตัวอันบักแซ่บมันถือขึ้นนะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณภาษาอังกฤษสวัสดีค่ะโซกันไปนำเด้อค่ะเด้อ <laughs> ขอบคุณที่แวะมาเนาะค่ะเนาะ ทำอะไรอยู่ครับแม่น้องแซมทำงานเย็บผ้าเด้อค่ะ อยู่ในบ้านเนาะจ้ะเนาะยังบ่ทันเลิกค่ะ4 ทุ่มหมดแล้วจ้า ยังก็เว้นกับเฮ็ดบ่เต็มที่เนาะ <laughs> อยากไปยัง ขอบคุณค่ะขอบใจคุณดวงใจสามดวงเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณมากมายเด้อค่ะ ขอบคุณที่มาเปิดค่าการมองเห็นให้แม่น้องแชมฝากแม่น้องแชมในเด้อค่ะ ยังบ่มีประสบการณ์หรอกจ้า ความรู้ก็ยังบ่มีเนาะค่ะเนาะ ทำสองทำเนี่ยกะ ใจมักใจชอบ คิด อะไรนะครับขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ขอให้เฮงๆปังๆเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณที่มีน้ำใจอันงดงามมามอบให้เด้อค่ะเด้อที่บ่เลื่อนผ่านเนาะค่ะ ทำงานไปนำจ้ะ ขอบคุณครับจ้าจ้าจ้า ขอบคุณเช่นกันเด้อค่ะเด้อ ขอให้เฮงๆปังๆเนาะจ้ะเนาะ ทำช่องก็ขอให้ยอดวิว
ได้
หลายๆเนาะจ้ะ
เออ
ผ่านหลักกิโลแล้วก็ให้ยอดเหรียญแล่นลืดๆโลดเด้อค่ะ
อาหารความแห้ง
ขอบคุณมากมาย เขาแซมเอาขึ้นไปหากะท่านเธอสาเต็มเจ้าก็ถอดเอาหัวออกนี่เสียบซ้ายนะใส่เป่าเธอนะ
เออเธอต้องเอาตัวนี้บ่ขืนนะ
บออันใหญ่ตัวนั้นแหงเต็มเร็ว มันอยู่น้ำความแรงแหละเนาะ
เออ
ทำไม พี่ยังไม่นอนครับ โอ้ พี่นอน5 ทุ่มเที่ยงคืนพุ่นเด้อจ้ะทุกคนจ้าทำงานเนาะจ้ะเนาะ อยู่กรุงเทพจ้าเลิกแต่เว้นกับบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ งานเมาเนาะจ้ะเลิกเว้นกับบ่ได้ เลิก4 ทุ่ม5 ทุ่มซุมื้อจ้า บ้านก็เช่าเขาก็ซื้อเนาะค่ะเนาะ นอนดึกจังจ้าแม่นจ้า ฮ่าฮ่าฮ่าจ้าขอบคุณค่ะ นอนดึกทุกวันเนาะจ้ะ ราย จ่ายหลายเนาะค่ะเนาะจากบ้านมาก็ไกลจ้ะ ทำงาน บ้านเช่าเขาซื้อพ่อแม่อยู่บ้านก็รอ แต่ละเดือนเนาะจ้ะเนาะกว่าจะได้ครบแต่ละคน พี่เย็บผ้าเหรอครับจ้าเย็บผ้าเนาะจ้ะเนาะ เย็บ เสื้อเย็บกางเกงเป็นลูกน้องเพิ่นเนาะจ้ะเนาะบ่ได้มีกิจการหยังเจ้าของแล้วเนาะค่ะ อยู่บ้านเฒ่าแก่เนาะค่ะเนาะ มาทำงาน หลายฟ้าหลายปีแล้วล่ะจ้ะแต่อายุ16 17พู้นน่ะ <laughs> ยายผมก็ทำเหมือนกันโอ้คุณยายเก่งเนาะค่ะเนาะ แต่พี่2-3 ปีเย็บบ่เห็นหุ่งเย็บแล้วมั้งจ้ะ ด้ายขาดก็แหย่ก็บ่ได้ลุยไปลุยมาอยู่เนาะจ้ะเนาะ สายตาก็เริ่ม ผมไปแล้วจ้าจ้าขอบคุณหลายๆเด้อค่ะบ๊ายบายค่ะเฮงๆปังๆค่ะ ผมนอนแล้วครับจ้าจ้านอนหลับฝันดีเด้อค่ะเด้อ หลับฝันดีค่ะ ขอบคุณมากมายครับผม ดีใจหลายเนาะค่ะเนาะที่บ่เลื่อนผ่าน ร้านดวงตาเนาะค่ะ ดวงตาก็บ่ค่อยมีดอกเนาะจ้ะเนาะ2-3มื้อมานี่ก็ได้